ข่าวดีครับทุกคน ผู้จัดการมะเดี่ยวถึงกับอึ้งเลยนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำช่องหนึ่งล้านแตกนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านพี่มะเดี่ยวครับทุกคนก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ลงภายในไม่กี่ชั่วโมงครับทุกคนหนึ่งล้านหนึ่งแสนวิวแตกทันทีครับ เป็นคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้มีการตามหาน้ำมะนาวครับทุกคนนะ หลังจากนั้นครับทุกคนพี่มะเดี่ยวเนี่ยก็ถามในคลิปนะครับว่าน้ำอะไรน้ำมะนาวอะไรนะครับทุกคนทำเอาหนึ่งล้านแตกครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับความแรงของน้องเนี่ยไม่แผ่วจริงๆนะครับไม่ว่าจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ตามไปให้กำลังใจนะครับพี่มะเดี่ยวครับทุกคนได้มีการโพสต์คลิปสั้นๆครับลง Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะครับและทิ้งไว้ไม่กี่ชั่วโมงครับปรากฏว่าหนึ่งล้านแตกซะงั้นครับก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะครับและคลิปต่อๆมาเนี่ยกำลังพุ่งทะยานสู่หนึ่งล้านเช่นเดียวกันนะครับคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับพี่มะเดี่ยวเนี่ยพาดหัวข่าวเอาไว้ว่าน้ำมะนาวอะไรนะครับทุกคนซึ่งถ่ายในรายการอ่า Workpoint นะครับกับหมอลำไอดอลครับทุกคนที่สตูดิโอ Workpoint นะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆครับที่ลงเอาไว้นะครับทำเอาพี่มะเดี่ยวเนี่ยตกอกตกใจกันเลยทีเดียวจนแคปข้อความนี้นะครับพร้อมเขียนแคปชั่นนะครับเอาไว้เนี่ยบอกว่าปาดนะครับไม่กี่ชั่วโมงล้านแตกเลยนี่สุดยอดมากๆเลยนะครับนี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนไม่ว่าน้องจะไปอยู่ที่ไหนไม่ว่าใครจะลงคลิปอะไรนะครับได้รับความสนใจครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับกระแสความแรงเนี่ยปีนี้โอ้โหยิ่งเปรี้ยงกว่าปีที่แล้วอีกนะครับโอ้โหต้องบอกว่าปีที่แล้วเนาะอุ๋งอิ๋งก็โดนคอรหาไปเยอะเหมือนกันดังแป๊บเดียว อ่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยก็ไม่ดังแล้วนะทุกคนก็คือแบบเจอคอรหาเยอะแต่ทุกวันนี้ครับทุกคนเป็นยังไงล่ะครับกระแสความแรงของน้องก็ดังอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวด้วยความที่เป็นอุ๋งอิ๋งครับทำเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้ใจแฟนคลับทุกคนนั่นเองครับคนก็เลยรักน้องจนถึงทุกวันนี้นะครับและตอนนี้ครับทุกคนต้องบอกว่า น้องเนี่ยลงช่องอะไรเนี่ยครับทุกคนคือวันนี้เรารู้เลยว่าทุกคนคิดถึงน้องเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในช่วงปิดฤดูกาลเราก็จะได้ดูแต่ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งถูกไหมครับแต่ทีเนี้ยพอวันนี้มีพี่มะเดี่ยวโพสต์มีพี่นิกกี้มีบอสโจมีช่องหลักโพสต์ครับแฟนๆเนี่ยก็แห่เข้าไปดูกันนะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาน้องอยู่กับคุณพ่อคุณแม่พักผ่อนอยู่บ้านนะครับคนเนี่ยก็แห่นะครับเข้าไปชมคลิปวิดีโอที่ช่องพ่อแม่น้องครับทุกคนนี่คือกระแสของน้องครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าโอ้โหไม่ทำให้ ทุกคนเนี่ยผิดหวังจริงๆแม้กระทั่งช่องผู้จัดการมะเดี่ยวเนี่ยก็แตกเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะครับและต้องบอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งครับวันนี้รายการหมอลำไอดอลซีซั่นสองเนี่ยก็ทนไม่ไหวเช่นเดียวกันนะครับได้ใช้เพจหลักของรายการครับทุกคนแอบถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจครับในขณะที่พ่อลูกเนี่ยกำลังถ่ายคอนเทนต์กันอยู่นะครับทุกคนปรากฏว่า ทำเอาได้รับความนิยมสูงสุดบนช่องไปแล้วนะตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็แห่เข้าไปดูแล้วก็เข้าไปชมกันเยอะแยะมากมายยอดกดไลค์เนี่ยโอ้โหพุ่งกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับวันนี้หลายคนก็อยากเห็นความน่ารักของน้องนะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเป็นตัวที่ไปสร้างเรตติ้งนะครับให้กับรายการได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าน้องจะทำอะไรจะออกช่วงไหนนะครับแฟนๆเนี่ยก็รอดูครับทุกคนนะและเชื่อว่าในซีซั่นนี้เนี่ยน่าติดตามแน่นอนเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเก่งขึ้นมากๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการ ดูต่อหน้ากล้องหรือแม้กระทั่งการโค้ชอะไรต่างๆอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยโอ้โหบอกกับทุกคนแล้วเนาะบอกลูกๆในทีมแล้วบอกว่า พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะถ้าไม่เข้ารอบก็ไม่เป็นไรนะพ่อหนูเนี่ยมี วงหนึ่งวงสองรองรับอยู่นะนี่คือคำพูดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทุกคนผู้ที่มีแต่แบบอยากจะให้คนอื่นน่ะเป็นเป็นผู้ให้จริงๆครับและแบบเป็นเป็นวิธีปลอบใจที่ดีมากๆเลยอ่ะมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆไม่ใช่แบบว่าไม่เป็นไรนะพี่ตกรอบก็ไม่เป็นไรอุ๋งอิ๋งเป็นกำลังใจให้ไม่เลยอุ๋งอิ๋งคิดไปก่อนแล้วล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นตกรอบไม่เป็นไรไปอยู่กับวงหนึ่งวงสองนี่คือคนที่มองอนาคตเป็นนะครับทุกคนเนี่ยคำพูดเนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสพูดเอาไว้เสมอว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำและเหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าพูดอะไรเนี่ยก็แบบเป็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมแล้วก็สัมผัสได้นะครับทุกคนนี่แหละคือซูเปอร์สตาร์ของจริงและทุกวันนี้น้องก็ยังวางตัวบ้านๆนะครับวางตัวติดดินอยู่ไม่ได้ถือเนื้อถือตัวอะไรเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะนี่แหละแฟนๆถึงรักแล้วก็ สนับสนุนอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดเวลานะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับวันนี้โอ้โหดีใจนะครับกับทางช่องพี่มะเดี่ยวแสนรักด้วยนะครับผู้จัดการบอสโจครับทุกคนตอนนี้มีหนึ่งคลิปที่หนึ่งล้านแตกไปแล้วแล้วก็กำลังจะมี หนึ่งถึงสอง คลิปนะที่ตอนนี้ สี่แสน ห้าแสน หกแสน มาเรื่อยๆแล้วคาดว่าล้านเนี่ยจะแตกอีกหลายๆคลิปครับสำหรับทางด้านช่องผู้จัดการมะเดี่ยวครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยแล้วก็วันนี้ มีทางช่องหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดด้วยเนาะที่ถ่ายอุ๋งอิ๋งแล้วล้านแตกนะครับสุดยอดมากปรบมือลูกสาวคนดูเป็นล้าน เอฟ ซี เป็นล้านจริงๆนี่แหละของแท้นะครับคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโลโก้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือความแรงนั่นเองนะครับทุกคนนะก็มารอติดตามกันนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งในรายการหมอลำไอดอลครับซึ่งน้องน่ารักมากวันนี้ก็ได้มีการถ่ายคอนเทนต์กับพ่อโจทั้งวันเลยสำหรับคู่พ่อลูกนะครับน่ารักมากจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเวลาพ่อโจอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันนะครับเราก็จะ มีความสุขตลอดเวลานะครับเป็นพ่อลูกคู่บุญที่ กอดคอกันปังจริงๆอะนะสำหรับทางด้านบอสโจกับอุ๋งอิ๋งนะครับกอดคอกันปังจริงต้องบอกแบบนี้เลยว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขายิ่งแต่มีความน่ารักนะครับมีความน่ารักแล้วก็มีความแบบทำให้เราอยากจะเข้าไปดูอะว่าวันนี้พ่อลูกเขาเนี่ยทำอะไรกันนะครับทุกคนนะวันนี้ดีใจด้วยจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้สาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับประสบความสำเร็จมากๆตอนนี้นะครับทุกคนในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยติด สิบเอ็ด ในมาแรงนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเข้าไปดูเลยแล้วก็รอตอนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาว่าจะหนึ่งในมาแรงหรือเปล่าเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยดันคลิปน้องให้ติดหนึ่งในมาแรงแน่นอนนะสำหรับสาวน้อยเดอะซีรีส์เพราะอะไรเพราะว่าคนเนี่ยคิดถึงเนาะคิดถึงอุ๋งอิ๋งคิดถึง คำการที่น้องแบบอยู่บนหน้าจออะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะแล้วก็มีความมีการแสดงอะไรแบบเนี้ยแฟนๆก็อยากจะดูนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านผู้จัดการมะเดี่ยวด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้ปังปังปิ้งเปรี้ยงนะครับแบบนี้ตลอดไปเนาะแล้วก็ดีใจกับบอสโจยมนินทร์ด้วยที่มีลูกสาวสุดน่ารักนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่นะครับ friendly กับทุกคนเนาะกับ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละจึงทำให้คนแบบสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งฝากกดกระดิ่งด้วยนะกดกระดิ่งตรงนี้เลยแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูสาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับก็อย่าลืมไปดูกันไปให้กำลังใจพ่อโจกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ